ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเข้าสู่เขตแดนทะเลทรายโลหิตทมิฬเฉินเซี่ยงจึงมุ่งตรงไปยังหลุมลึกที่มังกรท้าพบเซียนเคยส่งตัวพวกเขาออกมาผ่านไปไม่ได้นานพวกเขาก็มาถึงปากหลุมลึกในที่สุด ดูเหมือนมังกรท้าพบเซียนจะใช้หลุมลึกเดินทางเป็นประจำทำให้เส้นทางมีความราบเรียบอีกทั้งยังแยกย่อยเป็นหลายช่องทางเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มครั้นจึงควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีเคลื่อนที่เข้าสู่เส้นทางภายในหลุมอุโมงค์ แม้ภายในหลุมลึกจะมีช่องทางจำนวนมากแต่เฉินเซี่ยงมีความจำเป็นเลิศทำให้สามารถจดจำเส้นทางได้อย่างแม่นยำ คิดว่าพวกเราจะได้พบเปลวเพลิงโลหิตในไม่ช้า ฉินชวงกล่าวขึ้นยามนี้นางสัมผัสถึงคลื่นความร้อนได้ชัดเจน อีกทั้งยังพบเห็นสายลมที่ก่อเกิดจากปราณพลังแห่งเพลิงโลหิตพัดผ่านเป็นระยะระยะ ใช่แล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงพากันกระโดดออกจากกระจกเทพหกวิถี ยามนี้ฉินชวงนำแผ่นข่ายพลังต้านเพลิงโลหิตออกมาเปิดใช้งานขณะที่เฉินเซี่ยงกระตุ้นข่ายพลังต้านเพลิงโลหิตจากกระจกเทพหกวิถีปลดปล่อยม่านพลังปิดล้อมรอบตัวเช่นเดียวกัน ม่านพลังมีลักษณะเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วกระจกเทพหกวิถีของเจ้าสามารถคัดลอกข่ายพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบฉินชวงกล่าวด้วยความชื่นชม แน่นอนอยู่แล้วข่ายพลังต้านเพลิงโลหิตไม่ใช้พลังงานมากเกินไปพวกเราสมควรบุกฝ่าเปลวเพลิงได้เป็นเวลานานเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มมาข้าจะเป็นคนทดสอบดูก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เดินนำหน้าฉินชวงไปตามเส้นทางอันมืดมิดหลังจากผ่านทางโค้งทั้งสองก็พบเห็นแสงสีแดงเพลิงชัดเจนว่าเบื้องหน้าเป็นรอยต่อระหว่างเขตแดนทะเลทรายโลหิตทมิฬและทะเลเพลิงโลหิต เจ้ารู้สึกถึงการแผดเผาบ้างหรือไม่ ฉินชวงถามขึ้น ไม่แต่มันค่อนข้างร้อนเฉินเซี่ยงกล่าวครั้งก่อนที่บุกฝ่าทะเลเพลิงด้านบนพวกเราได้รับผลกระทบที่รุนแรงกว่านี้ปัจจุบัน ปัจจุบันพวกเราเผชิญกับเปลวเพลิงในส่วนลึกที่มีความรุนแรงยิ่งกว่าแต่ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนด้านบนกล่าวคือความร้อนระดับนี้สมควรเป็นผลกระทบสูงสุดที่พวกเราจะได้รับแล้ว ฉินชวงพยักหน้าจากนั้นทั้งสองจึงเร่งฝีเท้าบุกฝ่าเปลวเพลิงต่อไป ผ่านไปได้สักพักฉินชวงก็นึกกังวลว่าข่ายพลังอาจต้านทานเปลวเพลิงไม่ได้ตลอดเวลา อย่าเพิ่งเข้าไปลึกมากกว่านี้ฉินชวงกล่าวขึ้นแต่เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงยังคงก้าวเดินไปเรื่อยๆนางจึงเร่งตะโกนว่าเปลวเพลิงเบื้องหน้าจะมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆส่วนข่ายพลังมีหลักการคล้ายกับการใช้ผ้าเย็นห่อหุ้มร่างกายหากมันมีขีดจำกัดพวกเราก็อาจได้รับอันตราย ฉะนั้นพวกเราต้องทดสอบอยู่ในบริเวณนี้ก่อน ฉินชวงค่อนข้างระวังตัวอย่างยิ่งเพราะครั้งก่อนนางเห็นว่ากระจกเทพหกวิถีถูกแผดเผาจนบิดเบี้ยวและหากไม่ได้มังกระทาบเซียนชวนชัวหวยป่านนี้นางกับเฉินเซี่ยงจะต้องเป็นฝุ่นธุลีลอยล่องไปตามสายลม เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงต้องย้อนกลับมาและทดสอบข่ายพลังอยู่ในบริเวณดังกล่าวหลังจากผ่านไปสามวันฉินชวงก็มั่นใจว่าข่ายพลังจะสามารถต้านทานเปลวเพลิงได้ ดังนั้นนางจึงกล้าที่จะบุกฝ่าเข้าไปในส่วนลึก เสี่ยวชวงเจ้าคิดว่าเส้นทางด้านล่างจะมีศิลาเซียนวิถีรังสรรค์หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามความเห็นเขาพยายามมองหามาตลอดเส้นทางแต่ไม่มีวี่แววว่าจะค้นพบสิ่งใดขณะที่ไม่รู้ว่าการค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จะต้องทำอย่างไรบ้าง คิดว่าการค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ในเส้นทางนี้มีโอกาสค้นพบได้น้อยมากอืมมเจ้าคิดว่ามังกรท้าพบเซียนขุดเส้นทางนี้ขึ้นมาเพื่อสิ่งใด ฉินชวงกล่าวด้วยคำถามชี้นำ จริงด้วยเขาสมควรขุดเส้นทางเพื่อค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงเพิ่งฉุกคิดได้จากคำถามของฉินชวง ถูกต้องมิฉะนั้นเขาจะไม่เสียเวลาขุดช่องทางใต้พิภพจำนวนมากแบบนี้ฉินชวงพยักหน้าหากพวกเราต้องการค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ก็สมควรเริ่มการค้นหาจากทะเลเพลิงด้านบน เดิมที่เฉินเซี่ยงนึกสงสัยว่าทำไมมังกรท้าภพเซียนจะต้องขุดเส้นทางใต้พิภพเป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจแล้วว่าเป็นเพราะสาเหตุใด แน่ละว่ามังกรท้าภพเซียนขุดช่องทางใต้พิภพเพื่อค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์และผลึกเซียนวิถีรังสรรค์นั่นเอง เป็นไปได้ว่ามังกรท้าภพเซียนค้นพบผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จากช่องทางส่วนลึกนี้เฉินเซี่ยงกล่าวไม่รู้เลยว่าเขาใช้วิธีการใดในการค้นหา ปัจจุบันเฉินเซี่ยงตั้งเป้าหมายไว้เพียงศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เท่านั้นเพราะมังกรท้าภพเซียนเคยบอกไว้ว่าผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มีความแข็งแกร่งและไม่ง่ายที่จะทำการสยบ ข้าไม่รู้เหมือนกันหรือพวกเราจะขึ้นไปหามังกรท้าภพเซียนเพื่อสอบถามถึงวิธีการและข้อมูลที่เกี่ยวกับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ ฉินชวงกล่าวหากพวกเราค้นหาอย่างสุ่มเดาก็เป็นเรื่องยากที่จะค้นพบอีกทั้งยังพึ่งพาโชคมากเกินไป อื้มพวกเราไปพบเขาก่อนดีกว่า เฉินเซี่ยงพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อตกลงกันได้ทั้งสองจึงพากันเดินทางขึ้นมาด้านบนทะเลเพลิงโลหิตแม้จะมีเปลวเพลิงโลหิตลุกโชนทั่วพื้นที่แต่เฉินเซี่ยงและฉินชวงสามารถบุกฝ่าไปได้โดยไม่รู้สึกถึงผลกระทบจากเปลวเพลิงแต่อย่างใด ทั้งสองบุกฝ่าทะเลเพลิงเป็นเวลาหนึ่งวันจึงเข้ามาใกล้กับเกาะโลหิตยามนี้มังกรท้าภพเซียนกำลังเวียนว่ายอยู่บนท้องฟ้าเฉินเซี่ยงและฉินชวงที่สังเกตเห็นก็ไม่รู้ว่ามังกรท้าภพเซียนทำเช่นนั้นเพื่อสิ่งใด ที่แท้ก็เป็นพวกเจ้าเองหรือนี่ พวกเจ้าฝ่าทะเลเพลิงโลหิตมาได้อย่างไร มังกรท้าภพเซียนกล่าวถามก่อนหน้านี้เขาสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังทำให้ตระหนักว่าใครบางคนกำลังเข้าใกล้เกาะโลหิต ดังนั้นเขาจึงทะยานขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อตรวจสอบว่าเป็นใคร พวกเราใช้แผ่นข่ายพลังต่อต้านเปลวเพลิงเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอาวุโสมังกรเซียนพวกเรามาที่นี่เพื่อค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จึงต้องการคำแนะนำจากท่าน อาวุโสมังกรเซียนก่อนหน้านี้ท่านค้นหาผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ได้อย่างไร ฉินชวงกล่าวถามปัจจุบันพวกเราสามารถบุกฝ่าทะเลเพลิงโลหิตได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มการค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จากตรงไหน ไม่นึกเลยว่าพวกเจ้าจะมีวิธีต่อต้านเปลวเพลิงโลหิตเสียอย่างนั้นไม่เลวจริงๆอืมมข้าจะอธิบายคุณลักษณะของศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ให้พวกเจ้าได้รับรู้มังกรท้าภพเซียนกล่าวแต่จะว่าไปแล้วข้าเคยพบเจอศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จากบริเวณนี้สองครั้ง นั่นหมายความว่านอกจากท่านจะมีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์แล้วท่านยังมีศิลาเซียนวิถีรังสรรค์อีกตั้งมากมาย เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่อย่างนั้นแม้ข้าพบเห็นศิลาเซียนวิถีรังสรรค์แต่ข้าไม่ได้จับมันเอาไว้ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์มักเคลื่อนที่ไปรอบๆอีกทั้งยังมีขนาดเล็กมากในสายตาข้ามันก็เปรียบเป็นเม็ดทรายมังกรท้าภพเซียนกล่าวแน่นอนว่าการไล่จับสิ่งที่มีขนาดเล็กเกินไปย่อมไม่ง่ายสำหรับข้า ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์และศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เป็นเหมือนภูตน้อยพวกมันสามารถทะยานได้ว่องไวอีกทั้งยังแทรกตัวสู่ผืนพิภพได้อย่างรวดเร็วการไล่จับพวกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆมังกรท้าภพเซียนกล่าวเจ้าสมควรเห็นแล้วว่าใต้พิภพมีช่องอุโมงค์เป็นจำนวนมากแน่ล่ะว่ามันเกิดจากการไล่จับผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ของข้า แล้วพวกเราจะค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ได้อย่างไร ฉินชวงถามขึ้น นางคิดว่ามังกรท้าภพเซียนสมควรให้คำตอบได้ชัดเจนเนื่องจากมังกรท้าภพเซียนพูดว่าเขาพบศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ถึงสองครั้งจากบริเวณนี้ อย่างไรก็ตามการที่มังกรท้าภพเซียนปล่อยให้ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์หนีไปทำให้เฉินเซี่ยงและฉินชวงตระหนักว่าการไล่จับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์นั้นมีความยากเย็นกว่าที่เคยคิดเอาไว้ ข้าจะอธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจง่ายๆกล่าวคือพวกมันมักรวมตัวกันในสถานที่ที่มีความร้อนสูงศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เป็นเหมือนภูตน้อยพวกมันรู้วิธีบ่มเพาะพลังด้วยพลังความร้อนและเมื่อร่างกายมีความร้อนสูงมันจะสามารถกลืนกินศิลาเซียนวิถีรังสรรค์อื่นๆได้มังกรท้าภพเซียยนกล่าวหลังจากศิลาเซียนวิถีรังสรรค์กลืนกินศิลาเซียนวิถีรังสรรค์อื่นๆก็จะทำให้ร่างกายสามารถสั่งสมความร้อนได้สูงขึ้น หากกลืนกินศิลาเซียนวิถีรังสรรค์อื่นๆไปเป็นจำนวนมากก็จะทำให้กลายเป็นผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ใช่หรือไม่ ฉินชวงกล่าวถาม ใช่ ดังนั้นผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จึงค้นหาได้ยากมากมังกรท้าภพเซียนกล่าวทะเลเพลิงโลหิตเป็นเขตแดนอันกว้างใหญ่มิหนำซ้ำเบื้องล่างยังเป็นสถานที่ควบแน่นเปลวเพลิงโลหิตนั่นหมายความว่าศิลาเซียนวิถีรังสรรค์และผลึกเซียนวิถีรังสรรค์มีสถานที่ให้ซ่อนตัวอยู่มากมาย ยามนี้เฉินเซี่ยงและฉินชวงตระหนักดีแล้วว่าการเก็บเกี่ยวผลึกเซียนวิถีรังสรรค์และศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ถือเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ เฉินเซี่ยงมองไปที่มังกรท้าภพเซียนบนท้องฟ้าพร้อมกับคิดว่ามังกรท้าภพเซียนสามารถค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ได้อย่างสะดวก สะดวกรวดเร็วเพราะมังกรท้าภพเซียนสามารถทะยานไปบนท้องฟ้าอีกทั้งยังสื่อสัมผัสถึงคลื่นความร้อนได้อย่างชัดเจน เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงพยายามปะทุพลังเพื่อทดสอบการลอยตัวแต่หลังจากลอยตัวได้ความสูงประมาณสิบจั้งเขาก็ถูกแรงดึงดูดกดลงต่ำ ต้องทำเช่นไรข้าจึงจะทะยานตัวได้ เฉินเซี่ยงถอนหายใจครั้นจึงนึกถึงประเด็นที่ว่ามังกรครามท้าพิภพของเขาสามารถทะยานตัวในเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าได้หรือมีเพียงเทพอสูรเท่านั้นที่สามารถทะยานได้ในเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋า ไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์ก็สามารถทะยานได้เช่นกันเพียงแต่ต้องมีอำนาจพลังชนิดพิเศษจะว่าไปแล้วศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ก็สามารถนำมากลั่นสร้างอุปกรณ์เทพเหินพาสำหรับใช้ทะยานตัวได้เช่นกันมังกรท้าภพเซียนกล่าว ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงได้ทดลองใช้มังกรเพลิงสีชาติแบกร่างเขาขึ้นทะยานแม้จะทะยานขึ้นได้สูงมาก แต่ก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลยิ่งจึงเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสม เมื่อบุกฝ่าเข้าไปในทะเลเพลิงพวกเจ้าจะต้องจดจ่ออยู่กับคลื่นความร้อนที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตำแหน่งใดที่มีความคลื่นความร้อนสูงตำแหน่งนั้นจะมีโอกาสได้พบศิลาเซียนวิถีรังสรรค์มังกรท้าภพเซียนกล่าว ได้ยินดังนั้นฉินชวงและเฉินเซี่ยงจึงต้องหันไปมองหน้ากันครั้นจึงแสยยิ้มอย่างขมขื่นเป็นเพราะทั้งสองที่อยู่ภายใต้ม่านพลังต้านเพลิงโลหิตทำให้ไม่สามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นความร้อนได้ เอาเถอะอย่างไรแล้วพวกเราจะลองค้นหาดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวเห็นทีว่าครั้งนี้พวกเราจะต้องพึ่งพาโชคชะตาเสียแล้ว ปัจจุบันทั้งสองยังไม่มีวิธีการค้นหาที่ดีนัก จึงต้องลองเสี่ยงดวงในการค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ หลังจากฉินชวงและเฉินเซี่ยงออกจากเกาะโลหิตมังกรท้าภพเซียนก็ได้ทะยานไปตามทะเลเพลิงโลหิตเพื่อค้นหาผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เช่นกัน อาวุโสมังกรเซียนต้องการผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ไปใช้ทำสิ่งใด เฉินเซี่ยงเห็นว่ามังกรท้าภพเซียนเวียนว่ายไปมาอยู่บนท้องฟ้าฟ้า จึงตั้งคำถามด้วยความสงสัย เขาสามารถนำวัสดุเหล่านี้ไปควบแน่นอุปกรณ์เทพที่ทรงพลังได้ฉินชวงกล่าวเมื่อเทพพอศูนย์ท้าภพเซียนมีความแข็งแกร่งได้ระดับก็จะสามารถควบแน่นอุปกรณ์เทพได้ด้วยทักษะบัญญัติ หากเขาใช้ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์หรือศิลาเซียนวิถีรังสรรค์อุปกรณ์เทพที่ควบแน่นขึ้นมาก็สมควรกล้าแกร่งอย่างที่สุดฉินชวงกล่าวเสริม เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฉินเซี่ยงก็นึกไปถึงเข็มทองคำของฟงเคอเอ๋อที่คาดว่าอาจกลั่นสร้างจากศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จึงเป็นแท่งเข็มที่ทรงพลังอย่างยิ่งแม้จะมีขนาดเล็กมากก็ตามที มังกรท้าภพเซียนได้กล่าวไว้ว่านอกเหนือจากเปลวเพลิงโลหิตแล้วภายในทะเลเพลิงโลหิตก็ไม่ได้มีอันตรายจากสิ่งอื่นใด ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าตราบใดที่สามารถต้านทานเปลวเพลิงโลหิตได้สถานการณ์ของพวกเขาก็ค่อนข้างปลอดภัย ฉินชวงและเฉินเซี่ยงออกค้นหาอย่างไร้จุดหมายทั้งคู่ออกเดินไปอย่างสุ่มเดาเป็นเพราะข่ายพลังต้านเพลิงโลหิตทำให้ทั้งสองไม่สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของคลื่นความร้อนจากสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ หากพวกเราค้นหาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็แทบไม่มีความหวัง ฉะนั้นพวกเราจำเป็นต้องคิดหาวิธีการเสียก่อนฉินชวงกล่าวขึ้น หากพวกเรามีอุปกรณ์ที่สามารถตรวจจับคลื่นความร้อนหรืออุปกรณ์ที่สามารถตรวจจับสมบัติพลังก็คงจะดีไม่น้อยเฉินเซี่ยงถอนหายใจแม้มังกรท้าภพเซียนเคยกล่าวไว้ว่าทะเลเพลิงโลหิตเป็นดั่งขุมสมบัติแต่แน่นอนว่าการค้นพบจะไม่ใช่เรื่องง่าย เฉินเซี่ยงเข็มทองคำของข้าอาจมีประโยชน์ต่อการค้นหา จู่ๆฟงเคอเอ๋อก็กล่าวขึ้นต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข็มทองคำสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์อย่างไรเพราะมันไม่เหมือนอุปกรณ์เทพทั่วๆไป อีกทั้งยังมีขนาดเล็กมาก เจ้าจะบอกว่าตอนนี้เจ้ารู้คุณประโยชน์ของเข็มทองคำอย่างนั้นหรือ เมื่อเฉินเซี่ยงพิจารณาตามถ้อยคำของฟงเคอเอ๋อเขาก็รู้สึกว่าเข็มทองคำเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมาก เพราะมันเป็นสิ่งเล็กๆที่ทรงพลังแต่ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้สักเท่าไหร่คงไม่ต้องพูดถึงการใช้งานในด้านป้องกันเสียด้วยซ้ำใช่แล้วข้าคิดว่าเข็มทองคำเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ชี้นำไปยังสมบัติพลังและสิ่งที่ล้ำค่า ฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าลองทดสอบดูก่อน เมื่อได้ยินการสนทนาของเฉินเซี่ยงกับฟงเคอเอ๋อฉินชวงก็ค่อนข้างงงงันและอยากรู้เห็นเพราะนางไม่รู้ว่าเข็มทองคำที่ฟงเคอเอ๋อพูดถึงคือสิ่งใดกันแน่ เฉินเฉินเซี่ยงรับเข็มทองคำมาจากฟงเคอเอ๋อแล้วจึงนำออกมาถือไว้ในมือฉินชวงที่แลเห็นจึงถามทันทีว่าเข็มเล่มนั้นมีความพิเศษอย่างไรหรือ ฮ่าฮ่าต้องบอกเลยว่ามันเป็นเข็มที่ทรงพลังมาก มันสามารถเจาะทะลวงดาบของเจ้าได้สบายๆเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหากยังไม่เชื่อก็สามารถทดลองดูได้ หยุดความคิดของเจ้าไว้ตรงนั้นอย่าทดลองเป็นอันขาดเข็มทองคำของข้าสมควรกลั่นสร้างจากศิลาเซียนวิธีรังสรรค์ระระหรือไม่ก็เป็นผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ฟงเคอเอ๋อตะโกนห้ามเฉินเซี่ยงเจ้าอย่าคิดจะทำอะไรที่บ้าบิ่นแม้ดาบสุริยหงสบาทจะไม่ใช่ดาบที่ทรงพลังที่สุดแต่มันเป็นดาบเทพที่มีความพิเศษมากฟงเคอเอ๋อก็ถือเป็นผู้ฝึกฝนในวิธีกลั่นสร้างเช่นกัน ดังนั้นนางจึงรู้สึกหวงแหนในสมบัติพลังที่มีความพิเศษ ฉินชวงได้ยินเข้าก็ต้องประหลาดใจนางไม่นึกเลยว่าฟงเคอเอ๋อในรูปลักษณ์เด็กสาวตัวเล็กๆจะครอบครองสิ่งที่ทรงพลังเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงควบคุมให้เข็มทองคำลอยตัวอยู่ครู่ก่อนจะขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าไม่เห็นว่ามันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเสียด้วยซ้ำ หรือจะต้องควบคุมให้มันอยู่ด้านนอกม่านพลังฟงเคอเอ๋อกล่าว คิดว่าไม่ควรนักหากมีบางอย่างปรากฏขึ้นและช่วงชิงเข็มของเจ้าไปอย่างกระทันหันพวกเราจะทำอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ต้องห่วงเข็มทองคำผสานกับจิตวิญญาณของข้าแล้วข้าสามารถควบคุมให้มันลอยกลับมาได้ทุกเมื่อฟงเคอเอ๋อกล่าวเจ้าทดลองปล่อยมันลอยออกไปด้านนอกดูก่อนคิดว่าการอยู่ภายใต้ม่านพลังต้านเพลิงโลหิตทำให้เข็มทองคำไม่สามารถสัมผัสถึงอะไรได้ ถ้าเช่นนั้นข้าจะลองดู ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้ปล่อยเข็มทองคำออกไปด้านนอกม่านพลัง เพียงแค่สัมผัสกับเปลวเพลิงด้านนอกม่านพลังเข็มทองคำจึงหมุนตัวช้าๆก่อนจะชี้นำไปยังทิศทางด้านหนึ่งชัดเจนแล้วว่ามันมีปฏิกิริยาตอบสนองจริงๆได้ผลจริงๆด้วย เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความประหลาดใจ ฉินชวงพยักหน้านางเองก็ประหลาดใจไม่น้อย ตอนนี้ข้ายังไม่มั่นใจนักในการชี้นำของมัน ฉะนั้นพวกเราจะต้องค้นพบศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เสียก่อนจึงจะสรุปได้อย่างไรก็ตามพวกเจ้าต้องระวังตัวให้มากเพราะมังกรท้าพบเซียนพูดว่าศิลาเซียนวิถีรังสรรค์และผลึกเซียนวิถีรังสรรค์สั่งสมพลังความร้อนก็สมควรถือเป็นสิ่งที่อันตรายฟงเคอเอ๋อกล่าวเตือน เข้าใจแล้วพวกเราจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีฉินชวงพยักหน้า หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปตามทิศทางที่เข็มทองคำชี้นำยามนี้เฉินเซี่ยงและฉินชวงเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว เพราะคิดว่าเข็มทองคำกำลังชี้นำพวกเขาไปยังตำแหน่งของศิลาเซียนวิถีรังสรรค์โดยตรง หลังจากผ่านไปสามวันเฉินเซี่ยงและฉินชวงจึงหยุดพักด้วยอาการเหนื่อยล้าเป็นเพราะทิศทางที่เข็มทองคำชี้นำมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้ทั้งสองต้องพยายามเร่งความเร็วและจะต้องจดจ่อกับเข็มทองคำอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ออกนอกทิศทางและไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด เคอเออเข็มทองคำของเจ้าจะพาพวกเราไปพบกับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์จริงๆใช่ไหม เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างสงสัยเพราะเห็นว่าเข็มทองคำมีการเปลี่ยนทิศทางครั้งแล้วครั้งเล่า อาวุโสมังกรเซียนบอกว่าศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เป็นดั่งภูตน้อยพวกมันมักเคลื่อนที่ไปรอบๆเพื่อค้นหาสถานที่บ่มเพาะ ฉะนั้นเข็มทองคำสมควรปรับเปลี่ยนทิศทางไปตามตำแหน่งของศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ฉินชวงกล่าวอืมมแต่คิดว่าไม่มีสิ่งใดต้องกังวลเพราะหากศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ค้นพบสถานที่ที่มีความร้อนสูงก็จะหยุดเคลื่อนที่และทำการบ่มเพาะพลังนั่นหมายความว่าหากพวกเราไม่ย่อท้อเสียก่อนก็จะได้ค้นพบศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ในที่สุด หลังจากพักผ่อนจนหายจากอาการเหนื่อยล้าทั้งสองก็เริ่มบุกฝ่าเปลวเพลิงไปตามทิศทางที่เข็มทองคำชี้นำต่อไป แม้จะเป็นยามค่ำคืนแต่ทะเลเพลิงโลหิตยังคงสว่างไสวด้วยเปลวเพลิงที่ลุกโชนไปทั่วทั้งเขตแดน ทั้งสองบุกฝ่าเปลวเพลิงไปเรื่อยๆก่อนจะพบแสงเรืองสีแดงฉานปรากฏขึ้นในทิศทางเบื้องหน้า สิ่งนี้ทำให้ทั้งสองตื่นตัวทันทีที่แลเห็นเพราะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นศิลาเซียนวิถีรังสรรค์หรือผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ ข้างหน้าสมควรเป็นศิลาเซียนวิถีรังสรรค์พวกเราต้องระวังให้มากอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้เฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิเสี่ยวชวงเจ้าคิดจะใช้วิธีใดในการจับศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ ข้าจะปลดปล่อยอำนาจพลังหิมะอัคคีจัดตั้งเป็นเขตแดนพลังภายในเขตแดนพลังหิมะอัคคีข้าจะสามารถทะลุมิติได้ดั่งใจนึก ฉินชวงกล่าวแต่ถึงกระนั้นข้ายังมีความกังวลอยู่บ้างเนื่องจากเปลวเพลิงโลหิตอาจทำให้เขตแดนพลังหิมะอัคคียืนระยะได้ไม่นานนัก แล้ววิธีการของเจ้าเป็นเช่นไร ฉินชวงถามกลับ แน่นอนว่าข้าจะใช้กระจกเทพหกวิถี แม้เปลวเพลิงโลหิตจะรุนแรงมากแต่กระจกเทพหกวิถีจะสามารถต้านทานได้สักระยะตราบใดที่ไม่ถูกเพลิงโลหิตแผดเผานานเกินไปมันก็จะไม่เกิดสภาวะหลอมละลายเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้ามั่นใจ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ